إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أوصيكم وإياي بتقوى الله พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ขอสั่งเสียกับตัวผมและก็บรรดาพี่น้องทุกคนทุกท่าน อิตตะกุลลอฮ์ ซึ่งมีความหมายว่า จงเป็นบ่าวที่ตักวาจงเป็นบ่าวที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือคำสั่งเสียของบรรดาบรรพชนของเรา ทั้งกุรอานทั้งในส่วนของหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ให้เราทั้งหลายเป็นผู้ที่สั่งใช้กัน อัลลอฮ์ก็สั่งใช้กับเรานบีก็สั่งใช้กับเรา เรานั้นก็ถูกสอนสั่งให้เจริญรอยตามให้ปฏิบัติตามบรรพชนของเราบรรดาซะลัฟฟุสซอและห์เขาเหล่านั้นก็เป็นผู้ที่ตักเตือนกัน ให้ตักวาให้อิตตะกุลลอฮ์ จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับสิ่งนี้พี่น้องครับมันคือสิ่งที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยจะได้รอดปลอดภัยนะ islam ของอัลลอฮ์พระองค์ทรงประทานลงมาให้เนี่ยไม่ได้เพื่อที่จะขู่เข็นไม่ได้เพื่อที่จะบังคับไม่ได้เพื่อที่จะเอารัดเอาเปรียบกับมนุษย์คนหนึ่งคนใด แต่ islam ของอัลลอฮ์พระองค์ทรงให้มาเพื่อให้เป็นเรียกว่าแนวทางในการที่จะดำเนินชีวิตของคนที่เป็นผู้ที่เชื่อผู้ที่ศรัทธา แล้วเขาจะเป็นผู้ที่รอดเป็นผู้ที่ปลอดภัยทั้งโลกนี้และโลกหน้า ขอให้มีความเชื่อต่ออัลลอฮ์ขอให้มีการปฏิบัติต่อพระองค์นั่นแหละคือเหตุที่จะทำให้เขานั้นได้รอดปลอดภัย แต่ปัญหาคือเชื่ออย่างไหน ปฏิบัติอย่างไร มันคิดเองไม่ได้ มันจึงเป็นประเด็นเป็นเรื่องราวที่สำคัญที่สังคมเราทุกวันนี้เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแสวงหาความจริง เพราะการที่เราเชื่อต่ออัลลอฮ์แค่นั้นเนี่ยมันจบแล้วมันไม่ใช่ เชื่อต่ออัลลอฮ์ก็แล้วกัน จนกระทั่งว่ามีนักวิชาการบางคนบางท่านพูดในลักษณะที่ว่านะทำไมล่ะถึงได้กล้าที่จะต่อว่าพี่น้องมุสลิมนะหรือว่าเก่งกับพี่น้องมุสลิม นะครับ พี่น้องครับต้องทำความเข้าใจใหม่นะ คนที่พูดเนี่ยก็ต้องเข้าใจใหม่ด้วย ว่า islam ของอัลลอฮ์คือสอนให้ตักเตือนกันครับอัดดีนุนนะซีฮะเอาหะดีษบทนี้นบีพูดเนี่ยเอาไปไว้ไหนนบีสอนอัดดีนุนนะซีฮะศาสนาคือการเตือนเพราะนั้นสิ่งที่เตือนคือเตือนกันด้วยความรักถ้าคนเราไม่รักกันไม่ต้องเตือนกันหรอก ถ้าเราไม่รักกันไม่ห่วงกันไม่ต้องมาพูดกันหรอกหน้าก็ไม่อยากเห็นชื่อก็ไม่อยากได้ยินเพราะไม่รักกัน แต่ด้วยการอัน islam สอนให้เรานั้นรักกันให้เกียรติกันเคารพกันแต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องอยู่ในขอบเขตไม่ใช่รักกันจนกระทั่งเลยเถิดนะปิดหูปิดตาพูดอะไรเตือนอะไรกันไม่ได้เพราะบางทีบางครั้งไอ้ความรักกันนี่แหละมันทำให้บดบังนะสิ่งที่เป็นความจริง ถ้าเรารักกันจริงต้องรักกันเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลนั่นคือลักษณะหนึ่งของคนที่อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับเราว่าวันกิยามะห์เนี่ยมันร้อน วันกิยามะห์เนี่ยมันแห่งวันแห่งการลงโทษการอาซาบที่เตรียมรอเอาไว้สำหรับคนที่ฝ่าฝืนถ้าคนดีก็ได้รับร่มเงาได้รับสิ่งที่เป็นอะไรครับความปลอดภัย และหนึ่งในนั้นของคนที่ได้รับความปลอดภัยทั้งๆที่มันร้อนน่ะ แต่คนที่จะได้รับการปลอดภัยคือลักษณะของคนที่รักกันเพื่ออัลลอฮ์ ถ้าจะเกลียดก็เกลียดกันเพื่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารักกันเพื่ออัลลอฮ์ด้วยกับการที่นั้นอยู่กับบนสัจธรรมอยู่บนความจริงเราถึงได้รักกัน ถึงสิ่งที่เป็นความถูกต้อง เมื่อ มีการกระทำสิ่งที่เป็นความผิดที่มันไม่ถูกต้องตามหลักการก็เกลียดกันแต่เกลียดตรงนี้ islam ก็ไม่ได้สอนว่าให้เราเกลียดที่ตัวบุคคลนะ แต่ให้เราเกลียดกับพฤติกรรมกับความผิด ผมยกตัวอย่าง คนที่ทำผิดกินเหล้าเมายาทำศีนาผิดประเวณีไอ้คนที่ทำผิดคือลูกเรา พี่น้องยังมีหัวใจที่รักลูกหรือว่าต้องเกลียดลูกไปด้วย คำตอบของคนที่มีลูกเนี่ยคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังต้องรักลูกต่อให้ลูกมันผิดแค่ไหนลูกมันติดคุกติดตารางคนที่ไปเยี่ยมหาลูกคนแรกคือพ่อคือแม่ เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าไอ้ความผิดของลูกนั่นแหละที่เราไม่ชอบที่เรารังเกียจที่เราแอนตี้ที่เราไม่เห็นด้วย แต่ความเป็นลูกก็ยังไม่ตัดขาด เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ทำผิดเราไม่ได้เกลียด ฟังต้องให้เข้าใจ เราไม่ได้รังเกียจกับคนที่ทำผิดแต่เราเกลียดสิ่งที่เป็นการกระทำที่เป็นความผิดที่มันเป็นชีริกที่มันเป็นบิดอะห์ที่มันเป็นการกระทำที่มันนอกลู่นอกทางของอัล islam ต้องแยกให้ถูก เพราะนั้นเราถึงได้เป็นสังคมที่ต้องคอยเตือนกันพี่น้องครับ สิ่งที่ทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ได้ว่าด้วยกับเหตุอะไรอันใดเลยบรรดาบรรพชนของเรานบีของอัลลอฮ์แต่ละคนแต่ละท่านก็เจอบททดสอบ เมื่อเวลาพูดสอนเรื่องราวของอัลลอฮ์และรอซูล พี่น้องครับ อัลลอฮ์ก็ได้ทรงบอกถึงบรรดาการปฏิบัติของบรรดานบีของอัลลอฮ์ทุกยุคทุกสมัยนะนบีของอัลลอฮ์ทุกคนมาทำหน้าที่สอนสั่งไปทางเดียวกัน ให้เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ให้เคารพภักดีวะจะตานิบุตตอกูตนั่นคือหน้าที่ของบรรดานบีทั้งหลายสั่งใช้ให้บรรดาผู้คนนั้นสู่การเคารพสู่การภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือหน้าที่วะจะตานิบุตตอกูตให้ออกห่างไม่เข้าใกล้ไม่ไปสู่การเคารพไม่สู่การสักการะหรือวิงวอนขอสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์นั่นคือหน้าที่ของนบีของอัลลอฮ์ทำสอนให้เชื่อให้ถูกต่ออัลลอฮ์ให้เชื่อให้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ให้ถูก เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าการที่เป็นเรื่องของความเชื่อถ้ามันไม่ถูกการงานทั้งหลายเรามาก้มละหมาดกันเรามาทำความดีอะไรจะถือศีลอดรอมฎอนจะมาถึงแล้วเนี่ย ถ้าความเชื่อมันผิดถ้าความเชื่อมันเพี้ยนไอ้สิ่งที่ทำทั้งหมดนั่นแหละอัลลอฮ์ไม่รับ มันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือมันมีสิ่งที่เป็น ผู้ที่เป็นผู้รู้นี่แหละปัญหาเนี่ยพี่น้องหลายๆเรื่องก็ต้องยอมรับนะผู้รู้นี่แหละ ที่สร้างวาทกรรมสร้างคำพูดอะไรขึ้นมาบางทีก็สร้างให้คนเกิดความสับสน นะสร้างความสับสนให้เกิดขึ้นในสังคมก็ด้วยกับคำพูด นะหรือการกระทำของผมพี่น้องอาจจะมองว่าเวลาผมมาคุตบะห์ที่นี่เนี่ยเสียงดังไม่รู้จะไปโกรธใครอะไรยังไงมาพี่น้องครับให้พี่น้องได้รู้นะสิ่งที่ผมพยายามพูดสิ่งที่ผมพยายามทำมันคือสิ่งที่เป็นสัจธรรมและสิ่งที่ผมกำลังจะพูดที่บอกกับพี่น้องอาจจะด้วยกับเสียงที่มันเสียงดังเพราะเราจริงจังต้องการที่จะให้เรื่องศาสนามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น และนี่ก็คือซุนนะห์หนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาท่านนบีทำการคุตบะห์นบีเนี่ยจะตาแดงนบีจะเอาจริงเอาจังในรอบสัปดาห์เพื่อเป็นการเตือนให้คนทั้งหลายได้ระมัดระวังในการดำเนินชีวิต เพราะนั้นผมก็พยายามที่จะเลียนแบบจากคำสอนของท่านนบีจากการปฏิบัติของท่านนบีนั่นแหละเพื่อถ่ายทอดให้กับพี่น้องตรงไปตรงมา เราจะได้ยินกันกี่ครั้งจะได้ยินกันกี่หนเรื่องชิริกเรื่องบิดอะห์ของเหล่านี้มันคือสิ่งที่เราจะต้องต่อต้านกันอย่างสุดจริงๆมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าพูดกันไปเอาสนุกเอามันหรือเรียนศาสนาเพื่อเอาสนุกเอาพรรคเอาพวกเอามันไม่ใช่ แต่เจตนาของเราคือเรียนเพื่ออัลลอฮ์เพื่อที่เราจะได้ขจัดสิ่งที่มันไม่ถูกต้องจากสิ่งที่เป็นอะไรการกระทำที่อัลลอฮ์ไม่พอพระทัย นะครับ บรรดานบีเนี่ยเขาต่อสู้เขาพูดเขาสอนเขาสั่งให้บรรดาผู้คนอย่างที่ผมบอกกับพี่น้องนั่นแหละ ว่าเขาเหล่านั้นเรียกร้องบรรดาผู้คนสู่การเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ เรียกร้องบรรดาผู้คนนะสู่การปฏิบัติตามคำสั่งคำสอนที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์นั่นคือนบีของอัลลอฮ์ทำหน้าที่ตรงนี้ แต่กลับ มีการพูดในลักษณะว่านะเรื่องของความเชื่อทำกันไป นะครับ ส่วนเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยนะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรก็คือนะจะให้คนทุกคนจะมาเหมือนกับเราพอเวลาใครไม่เหมือนกับเราก็ต้องด่าเขาต้องว่าเขานั่นคือคำพูดที่เรียกว่า นะตีรวนแล้วก็สร้างความสับสน เพราะเรื่องของศาสนาเนี่ยพี่น้องครับ มันมีแนวทางที่ศาสนาสอนเอาไว้นบีบอก islam นั่นน่ะยุสรุน แปลว่าอะไรยุสรุนคำว่ายุสรุนเนี่ยมันแปลว่าง่ายสะดวกง่ายดายไม่มีความยากลำบากนั่นคือคำพูดของใครยุสรุนนบีบอก islam นะยุสรุนแปลว่าศาสนาของอัลลอฮ์เป็นศาสนาที่ง่ายยุสรุน ลันยุชาดัดดีนอะฮัดุกุมอิลลาลิกอลบะนบีบอกว่าไม่มีใครหน้าไหนที่จะปฏิบัติศาสนาของอัลลอฮ์โดยกับความยากลำบาก ถ้าใครบอกว่าศาสนาของอัลลอฮ์ยากลำบากเหลือเกิน ศาสนาของอัลลอฮ์ทำไมมันยากอย่างนี้ แสดงว่าเขายังไม่เข้าใจ islam นะ คนที่ปฏิบัติศาสนาแล้วบอกว่า islam เนี่ยมันยากหรือใครพยายามที่จะสอนทำพิธีกรรมอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นพี่น้องครับวันนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะมาเข้ารับก่อนที่ผมจะมาที่ มัสยิดเนี่ย เมื่อประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่แล้ว มีพี่น้องมุสลิมะคนหนึ่ง โทรมาโดยมีพี่น้องมุสลิมของเราเดิมนี่แหละพามาเข้ารับ islam เขาก็พยายามที่จะติดตามเรียนรู้ฟังตรงนั้นมีการบรรยายนู่นนี่นั่นหรือการที่มีพี่น้องมุสลิมของเราหลายๆคนที่เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหาย เขาพยายามซึมซับเห็นถึงมุสลิมเห็นถึงการปฏิบัติของมุสลิมได้ฟังจากคำสอนของอัล islam ผ่านทางเพจผ่านทางเฟซทาง YouTube ทาง online นู่นนี่นั่นหลายโปรแกรม พี่น้องได้ไปเปิดได้ไปดูจนกระทั่งว่ามุสลิมะท่านเนี่ยเห็นว่ามันคือสิ่งที่เรียกว่า islam เนี่ยคือสิ่งที่เราเคยอคติไปในอดีต เคยคิดเกลียดเคยคิดไม่ชอบเคยคิดอคติในอดีตแต่มาวันนี้ได้เข้าใจ islam จากที่เรานั้นได้มีการดะวะเผยแผ่สอนกันตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์อย่างนี้แหละ จึงทำให้หัวใจของเขานั้นได้รับสิ่งที่เป็นคำตอบว่า islam นั้นมีตัวบทมีหลักฐานมีคำสอนมีความชัดเจนมีคำตอบให้กับเขาที่เขาสงสัย และเมื่อครึ่งชั่วโมงเมื่อสักครู่นี้แหละ ที่ประกาศรับ islam เมื่อสักครู่นี้มุสลิมะท่านนี้ อัลลอฮุอักบัร เพราะฉะนั้นยังมีคนอีกเยอะพี่น้องครับ อัลลอฮ์เนี่ยไม่แคร์เลยนะ ถ้าหากว่าเราทั้งหลายไม่แคร์อัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะไม่แคร์พวกเราเหมือนกันถ้าเราไม่ใส่ใจกับศาสนาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะไม่ใส่ใจเราเหมือนกัน อัลกุรอานของอัลลอฮ์บอกพระองค์ทรงบอกฟัซกูรูนีอัซกุรกุมวัชกูรูลีวะลาตักฟูรูน อัลลอฮ์สอนกับเราบอกกับเราว่าพวกท่านทั้งหลายดังนั้นพวกท่านจงเป็นผู้ที่อะไร ฟัซกูรูนีรำลึกถึงข้ารำลึกถึงฉัน อัซกุรกุมและฉันก็จะรำลึกถึงพวกท่าน พระองค์ทรงบอกกับเราให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่รำลึกเข้าหาอัลลอฮ์เมื่อเราเป็นผู้ที่รำลึกเข้าหาอัลลอฮ์อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์เดี๋ยวอัลลอฮ์จะรำลึกถึงเราหมายถึงอะไรอ่ะหมายถึงพระองค์จะทรงดูแลปกปักรักษาเราหะดีษของท่านนบีเนี่ยเราเข้าหาอัลลอฮ์เพียงแค่คืบ อัลลอฮ์จะเข้าหาเราเป็นศอก อัลลอฮ์ไม่เคยให้บ่าวของพระองค์เสียเปรียบเลย เราทำความดีความดีแค่หนึ่งความดีเนี่ยอัลลอฮ์ทวีคูณให้เป็น10ทำความดีในอัลกุรอานของอัลลอฮ์เปรียบเหมือนดังเมล็ดพันธุ์ข้าวที่อัลลอฮ์ทรงบอกมันถูกปลูกในผืนแผ่นดินมันแตกออกมาเป็นข้าวอีก7รวงรวงละ100เมล็ดนั่นคือความดีแค่หนึ่งความดีอัลลอฮ์สามารถทวีคูณไปได้ถึง700ความดี เราทำความดีแค่อย่างเดียวเองอะ ความดีที่ทำคืออะไรอะพูดดีกับพี่น้อง นะซอดะกอฮ์บริจาคหยอดลงใส่ตู้ ช่วยกันสนับสนุนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงละศีลอดช่วยกันทำอะไรที่มันเป็นเรื่องราวของศาสนาช่วยกันคนละไม้คนละมือ อะไรที่เป็นการทำดีต่อกันบอกกันอะไรกันสิ่งที่เป็นคำสอนคำสั่งของอัลลอฮ์จะอยู่หน้าเฟซจะอยู่หน้าอะไรก็แล้วแต่จะคอมเมนต์จะพูดจะคิดอะไรให้ออกมาเป็นด้วยกับการกลั่นกรองก่อนและให้มันเป็นคำพูดที่ดีเมื่อมันเป็นคำพูดที่ดีถึงจะเป็นการคอมเมนต์ให้กำลังใจดูอาให้กันหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะโพสต์อะไรออกมาก็แล้วแต่กลายเป็นผลบุญเป็นความดีได้หมดเลย นี่คือหัวใจที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์มีหัวใจที่อีมานใช้ชีวิตก็จะระแวดระวังนี่คือตักวาครับ การตักวาต่ออัลลอฮ์คือการใช้ชีวิตอย่างระแวดระวังคอยคิดคอยทวนคอยตรวจสอบอยู่เสมอว่าไอ้ที่จะลงมือทำไปแต่ละอย่างเนี่ยอัลลอฮ์จะพอใจไหม ถ้าทำไปแล้วอัลลอฮ์ไม่พอใจมันอาจจะผิดกับหลักการผิดกับศาสนา เอาละนบีบอกอัลฮะลาลุนบัยยินุนฮารอมุนบัยยินุนนบีบอกไอ้ความถูกต้องสิ่งที่มันฮาลาลมันชัดเจน เพราะนั้นเราทุกคนสามารถพิจารณาได้นะว่าอะไรมันชัดเจนอะไรมันถูกต้องและเราก็ลงมือทำปฏิบัติในสิ่งนั้น และเราก็สามารถจะพิจารณาได้เพราะนบีพูดอัลฮารอมุนบัยยินุนและไอ้ความเลวความชั่วความผิดสิ่งที่มันฮารอมมันก็บัยยินุนมันก็ชัดเจนเหมือนกันก็แยกออกว่าอะไรผิดอะไรถูกแยกเป็น แต่นบีก็พูดเผื่อเอาไว้ มุตชาบิฮาตอะไรที่มันยังไม่ค่อยชัดมันยังไม่ค่อยชัดเจนนะเราอาจจะยังสงสัยอยู่เราเองเราแยกไม่ออกและไม่รู้และปัญหานี้จะทำยังไงนบีสอนให้เราออกห่างจากสิ่งที่เป็นความคลุมเครือ ไม่ใช่ว่าเรากระโดดไปตะครุบมัน เห็นว่ามันไม่ชัดเจนก็ไม่เอาไม่ยุ่งไม่ทำไม่ปฏิบัติอัลลอฮ์ไม่เอาโทษเลยนะ เพราะเรายังไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ ใครจะเสนอว่าทำแบบนี้สิดีนะอย่างนั้นดีนะเรื่องหลักการศาสนาแบบนี้นะอย่างนั้นนะโดยที่เรายังไม่รู้ถึงหลักเกณฑ์หลักการหลักฐานหรือความซอเฮียความถูกต้อง ถ้าเรายังไม่ทำอัลลอฮ์ไม่เอาโทษเลยนะ เพราะนั้นจะทำอะไรก็ต้องให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องสิ่งที่เป็นความชัดเจนอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนก็หลีกเลี่ยงออกห่างไปเพราะนี่แหละคือสิ่งที่จะเป็นภาพสะท้อนให้กับบรรดาคนที่ไม่ใช่มุสลิมให้เขาได้เห็นด้วย การดะวะห์ไม่ใช่ว่าจะพูดอย่างเดียวสอนอย่างเดียวแต่การดะวะห์การที่เราเจริญนะเจริญดำเนินชีวิตของเราเนี่ยอยู่กับสังคมอยู่กับเพื่อนต่างศาสนาอยู่กับสังคมจะทำธุรกิจจะอยู่สังคมจะอยู่ในสังคมไหนก็แล้วแต่การปฏิบัติตัวของเราที่อยู่ในหลักการของศาสนาของอัลลอฮ์นี่แหละมันจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดะวะห์ นะไม่ต้องแสดงออกด้วยกับคำพูดแต่เป็นการแสดงออกด้วยกับการกระทำและเขาเหล่านั้นเนี่ยมุสลิมมากคนเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟัง เขาเรียนเขาฟังเขาศึกษาลองถือศีลอดลองแล้วก็ที่มาเข้ารับ islam เจตนาอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม อยากจะถือศีลอดในรอมฎอนปีนี้อัลลอฮุอักบัร เจตนามุ่งมั่นและก็ตั้งใจ นั่นคือสิ่งที่เขาปรารถนาสิ่งที่เขานั้นอยากจะทำต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางทีบางครั้งมุสลิมเราเนี่ยน่าอายพี่น้องครับ เราเองเนี่ยเป็นมุสลิมแท้ๆพ่อแม่เป็นมุสลิมนะ ต้นตระกูลของเราเป็นมุสลิมแต่ชีวิตของเราเนี่ยบางทีไม่ได้ดูเหมือนมุสลิมเลย ใช้ชีวิตไปแต่ละวันผ่านไปวันๆบางทีไม่มีละหมาดไม่มีคุมฮิญาบปฏิบัติตัวก็ตามเทศกาลอะไรใครเขามาก็ไปทำตามกันไปหมด นะ แพร่สะพัดว่อนอยู่บนเพจบนเฟซนะครับเรื่องของอะไรสิ่งที่เป็นชิริกสิ่งที่เป็นบิดอะห์ไปชื่นชมไปปฏิบัติไปการกระทำนะตอนช่วงนี้จะเข้าบวชแพร่ระบาดกันอีกแล้วแชร์กันไปแล้วนะบวชนะถือศีลอดละหมาดตะเราะเวียห์คืนที่หนึ่งได้ผลบุญอย่างนี้คืนที่สองได้ผลบุญอย่างนี้คืนที่สามผลบุญอย่างนี้ไปเอามาจากไหน ในเมื่อท่านนบีไม่ได้สอนนบีไม่ได้บอกเราอย่าไปคิดเองเออเองแล้วก็ถูกแชร์ว่อนอยู่ในทางเพจทางเฟซตามไลน์ตามอะไรต่างๆจะมีกิจกรรมอะไรถ้าไม่ได้ตรวจสอบก็เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องของศาสนาเราหวังที่จะเอาความดีแบบทางลัด คือไอ้แบบที่ทางลัดถ้ามันมีหลักฐานไม่ว่าหรอกนะแต่ถ้าหากว่ามันไม่มีคำสอนเนี่ยพี่น้องครับเราอย่าไปปฏิบัติเลย นะมันถูกแพร่ระบาดอยู่ในสังคมของเราเนี่ยเรื่องความเชื่ออะไรต่างๆแล้วมุสลิมเราอย่างที่ผมบอกถ้าความเชื่อเพี้ยนความเชื่อมันผิด อัลลอฮ์ไม่รับเลยไอ้สิ่งที่ทำ ทำไมถึงกล้าตัดสินทำไมถึงกล้าพูดอายะกุรอานอัลลอฮ์บอกว่าไม่ยะปะตะกีกอยรอน islam ดีนันใครที่ไปเอาสิ่งอื่นความเชื่ออื่นการกระทำอื่นที่ไม่ใช่ islam กอยรอน islam อัลลอฮ์บอก ไม่ใช่ islam คำว่ากอยรอน islam เนี่ยคือไม่ใช่ islam ไปเอามาสู่การกระทำมาสู่การเชื่อมาสู่การปฏิบัติฟะไลยุกบะละมินฮุ อัลลอฮ์บอกไอ้สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยที่ไม่ตรงตามหลักการไม่ตรงตามคำสอน มันคือสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่รับ วะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีน สุดท้ายแล้วดุนยานี้หมดเงินหมดทองทำอะไรก็แล้วแต่อัลลอฮ์ไม่รับแล้ววะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีนสุดท้ายกลายเป็นคนที่คุสรุนกลายเป็นคนที่ขาดทุน ขาดทุนในดุนยานี่มันยังแก้เนื้อแก้ตัวใหม่ได้ นะจะล้มละลายจะยังไงก็แล้วแต่ยังแก้ตัวใหม่ได้ยังลงทุนใหม่ใช้ชีวิตใหม่ มันก็อาจจะฟื้นมาได้ แต่ถ้าขาดทุนในโลกหน้าจะกลับมาใหม่ดุนยานี้จะขอเปลี่ยนแปลงจะมาขอกลับมาทำตัวใหม่ขอปฏิบัติใหม่ขอเชื่อใหม่ มันหมดสิทธิ์แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้พี่น้องพิจารณาให้ดีเราจะปฏิบัติตอนนี้จะเข้ารอมฎอนแล้วตรวจสอบตัวเองพี่น้องครับวันนี้เราต้องตรวจสอบตัวเองที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนอีกไม่กี่วันแล้วจะประกาศดูเดือนแล้ว ผมเนี่ยห่วงพี่น้องแล้วก็พูดหลายๆครั้งที่มีโอกาสผมก็จะบอกกับพี่น้องว่าระวังบางทีบางครั้งเนี่ยพอเวลาจะเข้าเดือนออกเดือนหรือบางทีในช่วงนะที่เรากำลังถือศีลอดเนี่ยมันมีข่าวสารเรื่องนั้นบางทีข่าวเรื่องดุนยาโอ้โหมันกำลังร้อนแรง นะจะนับใหม่จะไม่นับแล้วหรือจะอะไรใช่ไหมเรื่องดุนยามาสารพัดเรื่องแล้วพอเรื่องของอาคิเราะห์นะเรื่องของศาสนาโต๊ะครูก็พูดเรื่องนั้นยังไม่จบอันนี้ก็จะโต้กันไปโต้กันมาบางทีบางครั้งเราไปเสียเวลาที่จะไปยุ่งกับมันจนตัวเองไม่ได้ฟังศาสนาจนตัวเองไม่ได้อ่านกุรอานจนตัวเองไม่ได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ได้อย่างครบถ้วน นี่คือบททดสอบ เสียเวลาคือเอาแหละมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะมีประโยชน์เราไม่ได้ว่าหรอกเรื่องศาสนาโต้ตอบโต้เถียงกันเพื่อให้เกิดประโยชน์เพราะชาวบ้านได้ประโยชน์แต่บางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอันนี้ไม่ถูกนะ ฟังเอาสิ่งที่เป็นหลักการเอาสิ่งที่เป็นหลักฐานเอาสิ่งที่เป็นคำสอนที่มันเป็นประโยชน์ให้กับเราในโลกหน้านั่นแหละแล้วก็เอามาคิดทบทวนมาสู่การปฏิบัติกับตัวเรานะสิ่งที่สำคัญต้องไม่ทิ้งในหน้าที่ในเดือนรอมฎอนเนี่ยนบีเนี่ยทบทวนกุรอานเนี่ยพี่น้องครับมาเลกามาหาท่านนบีทวนกุรอานเป็นจบๆเนี่ยเราได้ทำบ้างไหมรอมฎอนเนี่ยได้อ่านกุรอานได้จบบ้างไหม ชีวิตนี้เคยได้อ่านกุรอานจบกี่หน เคยได้อ่านแล้วก็อ่านแปลไทยศึกษาความหมายบ้างไหม เคยได้ศึกษาเรื่องการอ่านตัจวิดให้มันถูกต้องไหมหรือจะอ่านลุยอย่างเดียวตรงไหนหุกกลมไหนไม่เคยสน อ่านกุรอานไม่สนใจตัจวิดเป็นโทษเป็นบาป ถือว่าเป็นบาปแขนงหนึ่งเป็นบาปเล็ก แต่ถ้าหากว่าอ่านผิดตัวออกเสียงตัวนั้นเป็นตัวนี้ออกเสียงตัวนี้เป็นตัวนั้นอ่านผิดตัวเนี่ยเป็นบาปใหญ่นะ เพราะถือว่าเป็นการอะไรไปดัดแปลง นะคำพูดของอัลลอฮ์ อ่านตัวซีนเป็นตัวซอดตัวซะเป็นตัวซีน มันคือสิ่งที่เป็นความเสียหายเพราะภาษาของอัลลอฮ์มันถูกแปลเปลี่ยนไปความหมายมันก็เปลี่ยน นี่คือบาปใหญ่เลยนะ ถ้าตัวซะเนี่ยเขาให้ลิ้นอยู่ที่ไรฟันลมผ่านลิ้นซ่าซี่สู้ตัวซีนเนี่ยลิ้นอยู่ด้านในซ่าซี่สู้ตัวซอดเนี่ยให้มีลมที่แก้มเดือซ้อซี่สู้เนี่ยสอนกับพี่น้องเนี่ย ฟังพี่น้องครับพยายามหาเรียนตรงไหนตรงไหนหรือพี่น้องหาตรงไหนไม่รู้จะมีใครสอนผมสอนอยู่ทุกเช้า ทางช่องฮาลาลทีวีเนี่ย เพราะนั้นจะช่องทางไหนหาครูที่จะเรียนหาครูที่จะทำหน้าที่สอนเราหรือช่องทางไหนพี่น้องต้องเรียน กุรอานที่เราบอกกันเป็นกะลามุลลอฮ์เป็นคำพูดของอัลลอฮ์เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์บางคนเนี่ยเข้ารับอิสลามมา10 ปี20 ปีแล้วยังอ่านกุรอานแปลเป็นภาษาไทยอยู่เลยยังอ่านคำภาษาไทยอยู่เลย แล้วเราบอกว่าเราศรัทธาเรารักต่ออัลลอฮ์ยังไงล่ะพี่น้องครับ นี่คือดำรัสนี่คือคำพูดของอัลลอฮ์ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะ คำพูดของเราเนี่ยเราสอนลูกปาบอกกับลูกอย่างนั้นบอกกับลูกอย่างนี้เพราะเรารักลูก สอนลูกนะลูกจ๋าทำอย่างนี้นะลูกนะอย่างนี้นะอย่าไปทำแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะอันตรายนะนู่นนี่นะเรารักลูก แต่สุดท้ายลูกไม่ฟังสักอย่างหนึ่งเลยที่เราพูด ผมถามพี่น้องพี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยพี่น้องโกรธไหมที่ลูกไม่เชื่อฟังสิ่งที่เราพูดนะ ผมเชื่อ ผมก็เป็นพ่อคนพี่น้องก็เป็นพ่อคนพี่น้องก็มีครอบครัวเวลาสอนแล้วเวลาพูดแล้วเขาไม่ฟังเนี่ยเรายังโกรธเลย แล้วนี่คำพูดของอัลลอฮ์เราใส่ใจกับคำพูดของอัลลอฮ์มากแค่ไหนเพราะกุรอานคือชะฮรุนกุรอานคือเดือนแห่งกุรอานที่เราจะต้องทบทวนและกุรอานไม่ใช่แค่อ่านหรือประกวดประขันกันเอาให้เสียงเพราะไม่ใช่แต่กุรอานให้เราเรียนศึกษาอ่านให้ถูกเรียนแล้วก็ปฏิบัติตามกุรอานและมันคือทางที่จะทำให้เรานั้นไปสู่สวรรค์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะลีวะละกุมมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรอฮีม إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رءوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
الله أكبر، الله أكبر.